น้องแบ๊วสวัสดีทีเด็ดมวยไทย7สีแล้วก็สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่านนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ ขอบคุณพักยก 24 พักยกดีๆที่หนูเลือกให้ก่อนรับฟังข้อมูลมวยนะคะ หนูก็ขออนุญาตแนะนำ พักยกดีๆ พักยก 24 มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ปเรื่องการเงินมั่นคง 100% น้องแบ๊วการันตีค่ะ @ID LINE มานะคะ @PK24 @PK24 มีแอดนำหน้าทุกครั้งนะคะ พักยก 24 หรือพักยก 24 พักยกดีๆที่หนูเลือกให้ ต้องพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการขอบคุณค่ะ ขออนุญาตทวนโปรแกรมมวยไทย7สีวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคม 2567 นะคะ ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD เวลาเดิมนะคะ 14:30 น.ถึง 16:30 น.คู่ที่ 1 นะคะ 1 สยามส.เดชพันธ์เจอกับซุปเปอร์จิ๋วสิทธิ์บอลสกล คู่นี้ชกกันที่พิกัด 107 ปอนด์ และคู่ 2 เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังเจอกับฤทธิชัยพอหอมกลิ่น คู่นี้ชกกันที่พิกัด 123 ปอนด์ และคู่ 3 รองคู่เอกแจ็คสิทธิ์แจ็คมวยไทยเจอกับเพชรบุญชอบสภาราช คู่นี้ชกกันที่พิกัด 138 ปอนด์ และคู่เอกของรายการเกาะเต่าเพชรสำนึกเจอกับเพชรสังวานสสมาการเม้น คู่นี้ชกกันที่พิกัด 118 ปอนด์ค่ะ ขอบคุณรูปภาพสวยๆและข้อมูลดีๆจากเพจมวยไทย 24 และขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการ คู่ที่ 1 นะคะ 1 สยามส.เดชพันธ์เจอกับซุปเปอร์จิ๋วสิทธิ์บอลสกล คู่นี้ชกกันพิกัด 107 ปอนด์ เคยแพ้ชนะกันมาค่ะ มารู้จักมุมแดงนะคะ 1 สยามส.เดชพันธ์นะ ก็ไปเฉิดฉายอยู่มวยรอบปูเสือนะ เป็นมวยแทนเข้าไปนะคะ ก็ถ่ายไว้สวยงามนะ โชว์ไว้หัวจิตหัวใจนี่เต็มร้อยเลยนะคะ จากที่หนูเห็นมานะ เป็นนักชกอายุ 17 ปีส่วนสูง 170 เซนติเมตรนะ เป็นมวยรูปร่างดีหน้าตาดีด้วยนะ เป็นมวยมาจากตรังกันผ่านมวย 50 ครั้งนะ เป็นมวยซ้ายมวยบู๊นะทำการฟิตซ้อมที่ส.เดชพันธ์น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 52 กิโล เวทที่น้องชกแล้วเก่งอยู่ที่ 110 ไม่เกิน 114 ปอนด์นะคะ วันนี้ชกต่ำกว่าเวทนะคะ เคยแพ้มานะคะ เจ้าหนึ่งสยามเคยแพ้เจ้าซุปเปอร์จิ๋วมานะ วันนี้น่าจะเป็นนัดล้างตานะคะ เจ้าดาวตังอีสานควนปิงนะคะ หรือเจ้าหนึ่งสยามส.เดชพันธ์ก็เป็นนักชกคนเดียวกันเป็นมวยซ้าย เข่าในเสียบแหลมเดินติดๆดีนะคะ มีแข้งซ้ายเตะหนักแรงมากๆนะคะ รูปทรงสวดทรงมวยนะสูงยาวเข่าในเหนียวหนึบนะคะ ก็จัดว่าเป็นนักชกคนหนึ่งที่เก่งพอตัวค่ะ 3 ฟอร์มล่าสุดนะคะ ฟอร์มก็ลุ่มๆดอนๆนะคะ เคยแพ้น็อกยก 4 เพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์ที่ศึกท่อน้ำไทยเมื่อเดือน 10 ปี 65 นะ หายไปแล้วก็กลับมาชกเมื่อเดือน 1 ปี 67 นะคะ ก็มาฉายไว้ชนะโรโบคอปออุดรแบบเบียดเสียดสูสีมากๆนะที่ศึกมวยไทย7สี วันนั้นเป็นมวยรอบนะคะ แล้วก็เดือน 2 ปี 67 มาแพ้คะแนนเพชรตะวันเพชรจินดาที่ศึกมวยไทย7สี ก็เป็นมวยรอบเหมือนกันนะคะ วันนั้นฉายไว้แบบหัวจิตหัวใจน้องดีมากๆนะน้องไม่ยอมนอนนะคะ ก็มองว่าแพ้แบบเจ็บเยอะนะคะ แต่ไม่ยอมนอนนะคะ ถือว่าหัวใจผ่านนะ ล่าสุดเดือน 4 ปี 67 นะคะ ก็มาแพ้คะแนนซุปเปอร์จิ๋วสิทธิ์บอลสกลค่ะ ที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร ไฟต์นี้ก็เป็นไฟต์ล้างตานะคะ มาฟังมุมน้ำเงินค่ะ มุมน้ำเงินนะคะซุปเปอร์จิ๋วศิษย์บอลสกลนะคะ ก็เคยชนะมาค่ะ มาดูฟอร์มมาดูประวัติของนักชกกันนะ เป็นนักชกอายุ 25 ปีรุ่นพี่นะส่วนสูง 162 เซนติเมตร เตี้ยกว่านะคะ วันนี้เป็นมวยจังหวัดมาจากจังหวัดอำเภอนาจรวย จังหวัดอุบลราชธานี การผ่านมวย 50 ครั้ง เป็นมวยทรงบู๊เตะขาต่อยหมัดนะคะ ก็ทำการฟิตซ้อมที่ศิษย์บอลสกลจังหวัดสกลนคร น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 52 กิโล เวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ 99 ปอนด์ไม่เกิน 114 ปอนด์นะ วันนี้ชกในเวทของเขานะคะ ก็อีกชื่อหนึ่งเจ้าซุปเปอร์จิ๋ว ซอ การช่างนะชอการช่างนะ ก็เป็นนักชกคนเดียวกัน เป็นมวยขวาแข้งนำครบเครื่องนะคะ ฟอร์มหลังๆมาฟอร์มสดเหลือเกินนะคะ3ฟอร์มล่าสุดนะเคยชนะคะแนนกุมารเวททอตกุดน้ำใสที่ศึกท่อน้ำไทยเมื่อเดือน 7 ปี 66 เดือน 9 ปี 6 ก็มาชนะคะแนนบางค้าน้อยร่มเกล้าสนุกเกอร์ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ล่าสุดก็ชนะหนึ่งสยามสอเดชพันธ์ที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรได้นะเมื่อเดือน 4 ปี 67 นะคะ วันนั้นรู้สึกว่าเจ้าหนึ่งสยามนะคะ จะโดนลำตัวไม่ได้นะคะ หนูก็เอาฟอร์มการชกไฟท์นั้นมาให้ดูค่ะ หนูมองว่าในเกมนี้หนึ่งสยามโดนลำตัวแล้วไม่ดีนะคะ แต่เขาก็มีแข้งซ้ายหนักแรง วงในมองว่าขึ้นคอสู้กันได้ทั้งคู่นะคะ แต่เวลาโดนลำตัวนะ หนูมองว่าน้องมีช้ามียุบอะ เรื่องหัวจิตหัวใจมองว่า หนึ่งสยามสุดยอดเลยนะ แต่โดนลำตัวเนี่ยโดนไปทีต่อทีทีต่อที คือโดนไปนานๆแล้วมียุบมีช็อตมีช้านะ ดูยุบหมดเลยนะ แต่น้องหัวจิตหัวใจดีค่ะ ความเก่าเกมดูกระดูกมวยเหมือนคนละเบอร์เลยนะคะ จากเกมนะหนูก็พูดตามเกมนี้นะคะ แต่เรื่องหัวใจนี่เต็มร้อยเลย ดูจากเกมการชกนะมองว่าหนึ่งสยามนะเวลาโดนลำตัวนะคะ จุดอ่อนเขาจะดูแบบ ดูช้าลงอะโดนไปเรื่อยๆทีต่อทีทีต่อทีรู้เลยว่ายุบว่าช้าแต่เรื่องหัวใจหนูมองว่าน้องสอบผ่านนะคะ น้องไม่ทิ้งตัวนะ ไฟต์นี้ที่หนูมองย้อนไปหนูมองว่าแพ้ขาดเหมือนกันนะคะ แพ้ลูกโดนลำตัวค่ะ แต่วงในหนูมองว่าสู้กันได้ดีนะ ทีต่อทีทีต่อทีก็ไม่แพ้นะหนึ่งสยามวงในแล้วก็มีแข้งซ้ายเตะนำทางนะคะ ก็เตะหนักเตะแรงแต่เจ้ามุมน้ำเงินเขามีหมัดหนักแรงแล้วก็เป็นมวยทรงบู๊เตะขาต่อยหมัดแต่รู้สึกว่าไฟที่ผ่านมาจะแทงเข่าแล้วก็เอาเข้าลำตัวอย่างเดียวเหมือนแบบเขารู้จุดอ่อนของเจ้าหนึ่งสยามนะว่าโดนลำตัวไม่ได้ก็เลย ใส่ในลำตัวก็เลยมียุบมีช้าปลายมาก็อย่างที่เห็นตามนี้นะคะ ก็ชอบไปก่อนเนี่ยชอบไปที่เจ้าซุปเปอร์จิ๋ว ศิษย์บอลสกลนะจะเป็นฝ่ายชนะเหมือนเดิมค่ะ แล้ววันเสาร์ค่อยมาว่ากันค่ะ ขออนุญาตสืบดีๆก่อน ฟันธง คู่ที่2เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังเจอกับฤทธิชัยพอหอมกลิ่น คู่นี้ชกกันที่พิกัด 123 ปอนด์ค่ะ ถ้าเสียงไม่ชัดเจนยังไงต้องขออภัยด้วยนะพอดีฝนตกนะคะ เสียงมันเลยดังซ่าซ่าซ่านะคะ มารู้จักมุมแดงนะคะ เจ้าเสมอสิงห์ ทอเรืองฤทธิ์หรือเจ้าเสมอสิงห์ ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะคะ ก็เป็นนักชกอายุ 19 ปีส่วนสูง 170 เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะการผ่านมวย 60 ครั้ง เป็นมวยขวามวยฝีมือนะคะ ก็ทำการฟิตซ้อมที่เพชรเกียรติเพชรนะวันนี้มาซ้อมที่ คนจัดนะคะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 58 กิโลเวทที่ชกลูกเก่งอยู่ที่ 121 ไม่เกิน 127 ปอนด์นะ วันนี้ชกในเวทของเขานะ 123 ปอนด์ เจ้าแฟนฉันบอลมหาชัยหรือเจ้าเสมอสิงห์ทอเรืองฤทธิ์หรือเจ้าเสมอสิงห์ ลูกเจ้าพ่อหลวงวังก็เป็นนักชกคนเดียวกันค่ะเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องอาวุธหนักแรงปั้มตีดีหมัดหนักแรงมีฮึดตลอดนะคะ ก็หลังจากไป สะดุดแพ้2ไฟท์ที่ศึกท่อน้ำไทยนะ ก็มาโชว์ไว้สวยงามที่ช่องเจ็ดสีนะ เวลาที่เขามาชกช่องเจ็ดสีเขาถ่ายไว้สวยทุกไฟท์เลยนะคะ มาดูฟอร์มล่าสุดของน้องนะคะ เคยชนะสายลุง SP กษัตริย์และมีนบุรีที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีเมื่อเดือน 10 ปี 6 นะ แล้วมาเดือน 11 ปี 6 ก็มาแพ้น็อกยก 4 ให้กับสิทธิชัยสอเดชพันธ์ที่ศึกอมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์เดือน 2 ปี 67 นะคะ ก็มาแพ้น็อกยก 3 ให้กับ 1 ภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวงนะคะ ที่ศึกอมรินทร์แล้วก็มาชกที่ช่องเจ็ดสีเมื่อเดือน 4 ปี 67 แล้วก็เอาชนะซ้ายรัตนะพอหอมกลิ่นได้แบบม้วนเดียวจบนะคะ เวลาที่เขามาโชว์ช่องเจ็ดสีนะคะ รู้สึกว่าดวงชะตาเขาจะถูกกับเวทีเจ็ดสีนะคะเขาเอาชนะน็อกเอาชนะคะแนนได้รวดเลยนะคะ เพิ่งสะดุดแพ้ไป2ไฟต์เองนะคะ เมื่อเดือน 2 กับเดือน 11 ทีนี้มาดูมุมน้ำเงินนะคะฤทธิชัยครัวจิรพัฒน์ซีฟู้ดนะก็ฟอร์มลุ่มๆดอนๆนะคะ เป็นนักชกอายุ 18 ปี มีช่วงหนึ่งฟอร์มกำลังสดขึ้นมานะ มาสะดุดแพ้น็อกมาวันนั้นน่าจะประมาทนะคะ ก็ส่วนสูง 170 เซนติเมตรและเป็นมวยมาจากอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีการผ่านมวย 60 ครั้งนะคะ ก็เป็นมวยซ้ายมวยฝีมือนะคะทำการฟิตซ้อมที่ลูกมะขามหวานนะวันนี้ใส่สีเสื้อพอหอมกลิ่นนะคะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 57 กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ 119 ไม่เกิน 125 ปอนด์นะวันนี้ชกในเวทของเขานะ 123 ปอนด์นะคะ เจ้าฤทธิชัย ฤทธิชัยยา อาจารย์เพชรสมหมายนะคะหรือเจ้า ฤทธิชัย เทคโนหลวงปู่สวงก็คนคนเดียวกันนะคะ กับปอพีรพัฒน์นะคะ มาดู3ฟอร์มล่าสุดของน้องนะคะ ก็แพ้ชนะน็อกยก 4 เจ้าเพชรอันวาสารฝันกีฬานาทวีนะคะที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีเมื่อเดือน 11 ปี 6 แล้วมาเดือน 1 ปี 67 มา แพ้เพชรตาปีพียูผ้าใบที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะ ฟอร์มน้องกำลังสดขึ้นมานะคะ ก็มาสะดุดแพ้ไฟนี้นะคะ รู้สึกว่าน้องจะประมาทนะวันนั้นนะคะ มวยกำลังราคามาด้วย แล้วก็เดือน 2 นะปี 67 ก็มาแพ้พรวิเศษเสาโชคพิชัยที่ศึกท่อน้ำไทยรวมพลเกียรติเพชรนะคะ ก็2ไฟล่าสุดก็สะดุดแพ้นะคะจริงๆน้องก็ฟอร์มลุ่มๆดอนๆมานะคะกำลังสดก็มาสะดุด ทีนี้มวยเวลาที่เขาแพ้มากๆ แล้วมันจะแบบความมั่นใจไม่ค่อยมีนะคะ วันนี้ก็ชอบไปก่อนชอบไปที่เสมอสิงห์ค่ะ แล้วค่อยมาว่ากันใหม่ แต่ถ้าเปรียบเทียบจากฟอร์มสองที่เขาแบบ3ไฟต์ล่าสุดที่มาชนกันนะคะ ก็มองว่าพอๆกันนะ เขาก็มาชนะน็อกยก1แล้วก็มาสะดุดแพ้2ไฟต์ล่าสุดส่วนเจ้าเสมอสิงห์ก่อนจะมาชนะที่ช่องเจ็ดสีก็แพ้2ไฟต์รวดนะคะ ก็เหมือนฟอร์มลุ่มๆดอนๆเหมือนกันแต่ว่าการผ่านมวยรายการต่อเนื่องหรือสภาพร่างกายน่าจะมองไปที่มุมแดงนะ ก็ชอบไปที่เสมอสิงห์ก่อนแล้ววันเสาร์ค่อยมาฟันธงใหม่ค่ะ คู่ที่3รองคู่เอกนะคะแจ็คศิษย์แจ็คมวยไทยเจอกับเพชรบุญชอบสอพาราชคู่นี้ชกกันที่พิกัด138ปอนด์ค่ะ ก็เป็นคู่เวทใหญ่ขึ้นมานะคะ มุมแดงนะคะแจ็คศิษย์แจ็คมวยไทยนะ ก็ไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตานะ แต่ก็เคยเห็นนะคะ ช่วงหลังๆฟอร์มสดนะปี66หลังจากเขากลับมาชกนะ ฟอร์มเขาแบบสดมากๆนะคะ เป็นนักชกอายุ 29 ปีส่วนสูง 170 เซนติเมตรนะ เป็นมวยมาจากบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์ การผ่านมวยค่อนข้างดี 100 ครั้งนะ ก็หายไปนานตั้งแต่ปี 62 นะ กลับมาอีกช่วงนึงก็ปี 66 แล้วก็ชนะรวดเลยนะคะ ก็เพิ่งมาสะดุดหลังๆ ก็ดูจากฟอร์มการชกสดมากๆ แล้วก็ดีมากๆนะคะ ก็ทำการฟิตซ้อมที่ศิษย์แจ็คมวยไทยจังหวัดบุรีรัมย์น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 66 กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ 136 ไม่เกิน 145 ปอนด์นะ วันนี้ชกในเวทของเขานะคะ ก็แจ็คตีเจริญเมืองหรือว่า อภิชาติ หรือว่าแจ็คอภิชาติมวยไทยก็เป็นนักชกคนเดียวกันกับแจ็ค ศิษย์แจ็คมวยไทยนะคะ ก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะคะ เป็นมวยเข่าล้วนๆนะ แข้งซ้ายแรงต่อย หนักแรงทุกลูกนะคะเดินนำคว้าคอยัดแทงเข่าล้วนๆนะระยะตีดีกว่าก็คือบู๊ดุดันหัวจิตหัวใจ ก็บู๊สู้ดีอะเข่าล้วนๆค่ะ หนูมองว่ามวยคู่นี้น่าดูมากๆนะคะ หนูชอบนะมวยสไตล์แบบว่าไม่กลัวเจ็บนะคะแลกเดินใส่เลยนะคะ ก็เคยชนะน็อกยก1ดากี้นกเขากม11ที่ศึกวันแชมเปี้ยนนะเมื่อเดือน11ปี66แล้วก็เดือน12ปี66นะมาชนะคะแนนเจริญพรเพชรโพทองค่ะที่ศึกอมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์ล่าสุดเดือน4ปี67นะก็มาแพ้รักทุกคนฟอร์ดตอรามอินทราที่ศึกมวยไทยพันธมิตรนะคะก็ก่อนที่จะมาสะดุดแพ้ไฟนี้นะช่วงที่เขากลับมานะปี66ต้นปีเรียงมาเลยนะชนะมารวดเลยนะคะทีนี้มาดูฟอร์มมุมน้ำเงินบ้างค่ะ เพชรบุญชอบสอพาร่านะคะก็เป็นนักชก ฟอร์มสดทั้งคู่นะคะเป็นนักชกรุ่นน้องอายุ 23 ปีนะแต่รูปร่างช่วงชกนี่ ใหญ่บึกบึนน่าดูทั้งสองคู่เลยนะคะ ก็การผ่านมวย 100 ครั้งนะเป็นมวยมาจากบุรีรัมย์เจอกับบุรีรัมย์นะวันนี้ส่วนสูง 169 เซนติเมตรเป็นมวยซ้ายนะคะทำการฟิตซ้อมที่สอพาราจังหวัดบุรีรัมย์น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 65 กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ 132 ไม่เกิน 143 ปอนด์นะคะ หนูก็มองว่าเขาไปชกมวยรอบฟอร์มเขาสดใสมากๆนะคะก็เข้าไปถึงรอบ 4 คนสุดท้ายนะ เจ้ายอดก้าวกิจรถสวยจ่าเจตสายพิ้วนะหรือเจ้าบัวขาวเล็กสิทธิ์อบุญชอบนะก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะถ้าบอกว่าบัวขาวเล็กนี่หนูจำได้นะคะเขามาเปลี่ยนชื่อใหม่นะคะก็เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายหน้าหนักแรงหลักเหลี่ยมดีรวดเร็วนะเป็นมวยมาจากบุรีรัมย์การผ่านมวยเก๋าเกมนะ ฟอร์มการชกเขาก็ดุดันนะคะกล้าแลกกล้าสวน ก็หัวจิตหัวใจดีก็ถ้าไม่ชนะน็อกเขาก็ถูกน็อกนะคะก็เป็นมวยสไตล์กล้าแลกกล้าสวนเหมือนกันทั้งคู่คนนี้มีโอกาสหล่นร่วงนะคะ ฟอร์มล่าสุดนะไปโชว์ไว้ที่มวยรอบนะก็รู้สึกว่าชนะมามากกว่าแพ้นะคะก็เข้าไปถึงอันดับต้นๆของแชมป์เลยนะคะ4ไฟล์ล่าสุดเคยชนะนพเดชช.5 พยัคฆ์มาที่ศึกท่อน้ำไทยเมื่อเดือน9ปี6แล้วก็เดือน11นะคะปี6มาชนะคะแนนไคโตะบอวันชัยนะที่ศึกท่อน้ำไทยเดือน1ปี67นะก็มาแพ้น็อกยก4กับสมิงแดงวอจักรวุฒินะคะที่ศึกท่อน้ำไทยล่าสุดเดือน2ปี67มาชนะเพชร9ล้านสิงห์มาวินที่ศึกท่อน้ำไทยแบบม้วนเดียวจบเลยค่ะ คู่นี้นะหนูก็ออกชอบไปที่มุมน้ำเงินนะคะก็ชอบเขาอยู่แล้วนะคะฟอร์มเขากำลังสดทั้งคู่นะ ก็เพิ่งมาสะดุดแพ้ช่วง ก่อนไฟล่าสุด แพ้เจ้าสมิงแดงส่วนมุมแดงนะคะแจ็คก็เพิ่งมาสะดุดแพ้เหมือนกันนะช่วงต้นปีที่จากหายไปนานแล้วกลับมาก็ฟอร์มสดใสชนะมารวดเหมือนกันนะคะคู่นี้ชอบไปก่อนค่ะชอบไปที่มุมน้ำเงินค่ะจะเป็นฝ่ายชนะแล้ววันเสาร์ค่อยมาว่ากันใหม่ขอสืบดีๆก่อนค่ะ คู่ที่4คู่เอกของรายการนะคะเกาะเต่าเพชรสำนึกเจอกับเพชรสังวานสอสมานกาเมนคู่นี้ชกกันที่พิกัด118ปอนด์ค่ะ คู่นี้เคยแพ้ชนะกันมาแล้วนะสมัยมวยรอบนะคะเกาะเต่าวันนี้อยู่มุมแดงนะคะเป็นนักชกอายุ19ปีส่วนสูง162เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดการผ่านมวย100ครั้งนะเป็นมวยทรงบู๊เตะขาต่อยหมัดค่ะทำการฟิตซ้อมที่เพชรสำนึกจังหวัดร้อยเอ็ดน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่56กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่114ไม่เกิน123ปอนด์นะวันนี้ชกในเวทของเขานะ ก็เป็นมวยบู๊เปิดเกมตลอดสาดแข้งต่อยหมัดหนักแรงคล้องรัดฟัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะคะก็หลังๆมาฟอร์มกำลังแบบสดกำลังสวยทำฟอร์มได้กำลังดีชนะมาแบบชนะน็อกรวดมาเลยนะคะ ก็มาสะดุดไฟล่าสุดนะคะกับเจ้าวันชัยน้อยนะคะก็ได้กันคนละนับแล้วก็มาแพ้น็อกคือเก่งกับเก่งเจอกันก็เลยพลาดถูกน็อกไปนะคะเจ็บหนักเหมือนกันนะไฟล่าสุดนะคะแต่ไม่มีในข้อมูลนะคะไฟนี้นะคะมาดู3ฟอร์ม4ฟอร์มล่าสุดของเกาะเต่ากันนะคะก็เคยชนะน็อกยก4เวนอมลักกี้บันเทิงที่ศึกมวยไทย7สีเมื่อเดือน9ปี6เดือน11ก็มาชนะน็อกยก3ทศกัณฐ์ช้างนครศรี ที่ศึกมวยไทย7สี แล้วก็เดือน12นะคะก็มาชนะคะแนนฤทธิ์นาคาอบจนครพนมที่ศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรสัญจรล่าสุดก่อนล่าสุดเอาตามข้อมูลนะคะเมื่อเดือน1ปี67ก็มาชนะน็อกยก4หานเพชรเกียรติเพชรที่ศึกมวยไทย7สีก็4ไฟนะไร้พ่ายชนะน็อกรวดนะคะแล้วก็มาไฟล่าสุดนะที่ ชกนอกสถานที่นะคะกับวันชัยน้อยนะแต่เขาไม่ได้ลงในข้อมูลนะคะก็ได้กันคนละนับนะคะก็แบบชกกันสนุกสนุกดุเดือดมากๆนะคะก็มาพลาดแพ้น็อกค่ะ สะดุดไฟล่าสุด มุมน้ำเงินนะคะเจ้าเพชรสังวาน สอสมานการเม้นนะวันนี้อยู่มุมน้ำเงินเคยชนะมานะเป็นนักชกอายุ 21 ปีส่วนสูง 171 เซนติเมตรรูปร่างดีนะเป็นมวยมาจากอำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์การผ่านมวย 40 ครั้งนะเป็นมวยทรงบู๊เตะขาต่อยหมัดทำการฟิตซ้อมที่สอสมหมายบางกะปิน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ 58 กิโลเวทที่น้องชกลูกเก่งอยู่ที่ 123 ไม่เกิน 127 ปอนด์นะคะ เพชรสังวานสอกาแฟมวยไทยหรือเจ้า ตรงตยหรือเจ้าปลาทองภัทรภูมิปอพีรพัฒน์นะคะก็เป็นนักชกคนเดียวกันหรือง่ายๆก็เจ้าเพชรสังวานนะชื่อนี้ก็รู้จักดีนะเป็นนักชกยอดนิยมนะคะฟอร์มหลังๆมาก็ เป็นมวยที่ชอบพลิกล็อกนะเป็นมวยที่มีวินาทีทองให้ลุ้นตลอดก็เป็นมวยที่มีชื่อเสียงระดับหนึ่งนะคะก็เป็นมวยขวาสูงยาวเปิดเกมล็อกรัดฟัดตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันหมัดต่อยแรงกล้าแลกกล้าสวนนะกำลังสดนะคะก็หลังๆมาส่วนใหญ่นะสูสีมาจะให้แพ้นะแต่จริงบางไฟน้องก็ชกไม่แพ้นะก็เจอมวยเก่งๆมานะช่วงหลังๆสดเหลือเกินมาดูฟอร์มล่าสุดของน้องนะก็เคยแพ้คะแนนหยกคีรี TN มวยไทยที่ศึกมวยไทยรักย่าวิถีถิ่นไทยนะเมื่อเดือน 12 ปี 6 ไฟนี้น่าจะค้านสายตานะคะก็สูสีกันมากๆเดือน 1 นะคะปี 67 นะคะก็มาชนะนักยก 2 เด่นสิทธิ์นายกทวีปตะพงที่ศึกมวยไทย7สีนะคะ แล้วก็เดือน 2 ปี 67 นะมาแพ้คะแนนฉลามดำนายกเอท่าสาราที่ศึกมวยไทย7สีไฟนี้ถ้าเดินอีกนิดนะมีโอกาสชนะนะคะก็สูสีกันมากๆล่าสุดเดือน 3 ปี 67 นะก็มาแพ้วุฒิกรสวนน้ำทานคีรีศึกมวยไทยเกียรติเพชรนะคะไฟนี้ก็สูสีมากๆนะหลังๆมาเบียดเสียดสูสีมานะจะได้เป็นฝ่ายแพ้จริงชูชนะก็ไม่น่าเกลียดนะคะก็ถือว่าฟอร์มสดใสมากๆคู่นี้เคยชนะมานะเจ้ากอเต่าเคยแพ้ นักชกสองคนนี้เป็นนักชกสไตล์เดียวกันนะชอบแบบไหนก็เลือกเอานะคะมีเตะขาเจาะยางออกหมัดสับศอกนะคะก็มีวินาทีทองให้ลุ้นทั้งคู่นะคะก็เอามาให้เลือกแล้วค่ะว่าชอบบู๊แบบไหนนะคะเจ้าเพชรสังวานก็มีหลากหลายเหมือนกันพอๆกันนะฟอร์มเชิงเดียวกันเลยนะคะเตะขาเจาะยางนะคะเจ้าเกาะเต่านะส่วนตัวนะให้หนูเลือกชอบหนูเลือกชอบไปที่เกาะเต่านะคะ3ไฟชนะน็อกรวดนะคะถึงไฟล่าสุดเพชรวันชัยจะเป็นฝ่ายชนะน็อกเจ้าเกาะเต่ามาก็ก่อนจะชนะกันก็บู๊สนุกสนานมากๆนะคะได้คนละนับแล้วก็ แลกกันแบบว่าเจ็บทั้งคู่นะคะกว่าจะ แพ้ชนะนะคะเกาะเต่าแพ้ก็แพ้แบบสมศักดิ์ศรีนะคะคู่นี้หนูเลือกชอบไปที่มุมแดงค่ะพวกพี่ๆเลือกเอาเลยชอบบู๊แบบไหน น้องแบ๊วทีเด็ดมวยไทย7สีอาทิตย์นี้ชอบครั้งที่1ค่ะคู่ที่1นะคะชอบไปที่ซุปเปอร์จิ๋วนะเคยชนะกันมาก็ชอบไปก่อนค่ะ ส่วนคู่2นะออกชอบไปที่เสมอสิงห์ดูรูปร่างเนื้อตัวร่างกายน่าจะดีกว่านะคะเดี๋ยวสืบดีๆวันเสาร์ค่อยมาฟันธงใหม่ยังไม่เอาจริงนะคะและคู่3นะชอบไปที่เพชรบุญชอบนะคู่นี้ เบียดเสียดสูสีแล้วก็สดด้วยกันทั้งคู่นะคะส่วนคู่เอกนะคะเพชรสังวานเคยชนะกันมาส่วนตัวนะเลือกชอบเลยค่ะ เพราะว่าฟอร์มปัจจุบันนะเก่งทั้งคู่นะคะหนูเลือกชอบไปที่มุมแดงนะเกาะเต่าเพชรสำนึกค่ะ ก็เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะ ขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการสำหรับใครที่รักและเอ็นดูหนูและชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ อาจมีผิดบ้างถูกบ้างนะ ต้องขอโทษขออภัยทุกๆกรณีด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคืนวันเสาร์นะ ขออนุญาตสืบดีๆใหม่ แบบให้แบบคล่องครบเครื่องชัดเจนกว่านี้ แล้วจะมาฟันธงให้ฟังนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ